สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมอยู่ใน Roblox นะ ทำไมผมถึงไม่ทำ
ให้หนึ่งล้าน
ทำไมผมไม่สอนแบบพวกอ่าอะไรนะ
เฮ้ยเติมไปหนึ่งล้าน
สอนการเล่น
ดูสิ ดราก้อนไฟวิง
Melon Playground
สามพัน
ก็เพราะว่า
อือ
มันติดลิขสิทธิ์เยอะ
ไม่เห็นปีกเลยฮะ
ผมต้องขออภัยด้วย
ดูไปที่
ผมไม่สอน Melon Playground แต่ผมจะมาสอนเล่นแบบนี้ฮะ ที่ชื่อว่า เบสวอล ฮะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ map เลยฮะ
สามห้าร้อย
ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์
ทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหหลักพันอยู่เลยครับห้าสิบชั้นห้าสิบชั้นเรียบร้อย อันนี้ปีกเรามีหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
โอเคเดี๋ยว
คือพลังปีกใช่ไหม
เดี๋ยวผมกลับมาฮะไปขี้ก่อนฮะ
อ๋อมันขึ้นขึ้นที่เดียวเลย
โอเคกลับมาฮะโอเคขี้นานเลย
สามร้อย นั้นเพิ่มชั้นด้วย
ซึ่งแบบนี้เป็นแบบตีบอลฮะ
ตอนนี้ร้อยล้าน
เป็นแบบตีบอลที่เราต้องตีไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะชนะฮะ
สองร้อย โดด
เดี๋ยวผมสอนเล่นให้ดูฮะ แต่ก่อนอื่นรอคนอื่นตีเสร็จก่อน เดี๋ยวพลาดเลย ซึ่งเริ่มต้นมาเราจะมีดาบอากาศใช่ไหมแล้วก็พวก
ใช้เงินหนึ่งล้านสองนะครับ
อ่า อะไรนะดาบ
แล้วตรงนี้
พวก skill กาก แต่อันนี้ผมไปฟาร์มนอกรอบมาฮะก็เลยเทพขึ้น เออเดี๋ยวตัดฉากแป๊บ ซึ่งวันนี้มันช่วงฮาโลวีนนะเขาก็เลยอัปเดตพอดีฮะ ดูฮะ ขวามือล่างอะ ขวามือล่าง เห็นปะตรงขอบขอบ ผมเห็นตรงเนี้ยกดไปอะจะเป็นช่วงวันฮาโลวีนให้ทุกคนนะ เก็บไปเรื่อยๆจน ไอ้นี้แล้วก็อย่างนี้ด้วย ให้คนทำให้หมดฮะทุกวันทุกคืนเลย ไม่ใช่ทุกคืนนี่ทุกวันเลย อ่าเดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนที่ผมลงสนามแล้ว ตรงนี้จะให้เราเลือกโหมดฮะว่าเราจะโหมดอะไร โอเคเดี๋ยวข้ามตัดฉากที่ผมลงสนามก่อนเลย โอเค มาผมได้ตีบอล ก่อนเลย เรียบร้อย จะตัดฉากแป๊บ ถ้าเกิดเพื่อนเราตายฮะเราจะได้รับเงินมาด้วย มามามาใช้ skill เลย อะไรอ่ะ อ่า ซึ่งแบบนี้ก็มีแค่นี้แหละให้เรากดล็อกอะไรมากมายใช้เหรียญอะไร แล้วก็อันนี้ใช้ Robux หรือโคอะไรมากมายนี่ครู ลองเล่นเองนะ ผมเจอกันใหม่เดี๋ยวผมสอนใหม่ฮะบาย